พูดง่ายหน้าด้านเอาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานออก กลายเป็นว่า ไม่มีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เป็นผู้กระทำความผิดแทน แล้วก็ลงนามโดย พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร นี่คือหลักฐาน อย่างชัดแจ้งว่าการจะฝัง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานไม่ให้กลับคืนมาเป็นตำรวจอาศัยอำนาจของผบตรที่ไม่มีการตรวจสอบความจริงว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเกี่ยวข้องกับการลักข้อสอบไหมเราหวังว่าผู้มีอำนาจในบ้านเมืองจะให้โอกาสพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกลับมาเป็นตำรวจอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าในประเทศไทยปัจจุบันนี้ถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานจะเป็นอย่างไรก็ช่างแต่ก็เรื่องการทำงานในตำแหน่งหน้าที่เนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ได้ดีคนหนึ่งเลย หลายๆอย่างเนี่ยได้พูดคุยกัน แนวความคิดต่างๆเป็นเรื่องที่ที่เราก็หวังว่ามีโอกาสกลับมาสูง รอศาลปกครองสูงสุดชี้ว่าการให้ออกจากราชการชอบไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่นานเกินรอ ผมเชื่อว่าจะมี ข่าวดีสำหรับพี่โจ๊กบ้าง
ด่วน คดีข้อสอบจุฬาพลิกล็อก บิ๊กโจ๊กพ้นผิด คดีนี้เริ่มจากการกล่าวหาว่ามีขบวนการโกงข้อสอบเข้าคณะนิติศาสตร์จุฬาตอนแรกชื่อของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน หรือบิ๊กโจ๊ก ถูกพาดพิงอย่างครึกโครมทำให้สังคมเชื่อว่าเขาอาจมีเอี่ยว แต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผบตร ออกคำสั่งแก้ไขสำนวนใหม่ ถอดชื่อบิ๊กโจ๊กออกจากผู้ต้องหา ทำให้เหลือผู้ต้องหาเพียง สาม คนคือ ด็อกเตอร์ผู้หญิงหนึ่งราย และตำรวจยศนายพันสองนาย เหตุผลคือ หลักฐานที่อ้างถึงบิ๊กโจ๊กใช้เอาผิดไม่ได้ ทำให้ตำรวจไซเบอร์ที่เคยแถลงใหญ่โต กลายเป็นหน้าแตก ถูกตั้งคำถามว่าสอบสวนจริง หรือจงใจกลั่นแกล้งนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แรงว่า นี่คือการกลั่นแกล้งทางกฎหมาย และเชื่อว่าบิ๊กโจ๊กจะมีข่าวดีในอนาคต กระแสสังคมพลิกจากการโจมตี กลายเป็นเห็นใจ มองว่าบิ๊กโจ๊กเป็นเหยื่อการเมืองในเครื่องแบบ ฝ่ายตรงข้ามที่หวังล้มเขา กลับโดนบูมเมอแรงทำลายความน่าเชื่อถือของตำรวจเอง คดีนี้สะท้อนว่าการรีบแถลงข่าวโดยไม่มีหลักฐานชัดเจน ไม่เพียงทำลายชื่อเสียงบุคคล แต่ยังสั่นคลอนความเชื่อมั่นของประชาชนต่อองค์กรตำรวจ